สาวน้อยในตะเกียงแก้ว บทประพันธ์ของโสภีพรรณราย ตะเกียงแก้วใบกระจิตริดคือบ้านของแม่มดน้อยจินนี่ หากผู้ใดได้ครอบครองจะมีโชคมหาศาล แล้วด้วยวาสนาผูกพันเขาจึงได้เป็นเจ้าของ แต่กลับไม่ยอมให้แม่มดน้อยใช้เวทมนต์เพื่อช่วยเหลือ แต่แล้วด้วยโชคชะตาก็นำพาให้เกิดการฝ่าฝืนจนผิดกฎแม่มดอย่างร้ายแรงอันเนื่องมาจากความรักเพียงประการเดียว จะเกิดอะไรขึ้นกับแม่มดน้อยแสนซน สาวน้อยในตะเกียงแก้วบทที่สิบแปด นักข่าวสาวยังถามไม่ยอมหยุด เหมือนต้องการรู้เรื่องของจินนี่ให้มากที่สุด บ้านเกิดคุณจินนี่อยู่ที่ไหนคะ นันทวดีชักรำคาญ ที่ไหนหรือ ไปถามคุณอิดเองสิ คุณอิดไม่ให้เข้าพบค่ะ เหรอ เก็บตัวตามเคย หล่อนบ่น คนอะไรมีโอกาสดังก็ไม่อยากดัง ตั้งแต่เป็นฮีโร่ก็ตัดโอกาสตัวเอง โทรทัศน์เอ่ย อะไรเอ่ย ขอสัมภาษณ์ เชิญออกอากาศ คุณท่านปฏิเสธหมด คุณนันทวดีช่วยพูดกับคุณอิดหน่อยสิคะ ขอให้ดิฉันได้สัมภาษณ์ นี่ค่ะ นามบัตรแนะนำตัว นักข่าวพวกนี้ก็คุ้นๆหน้ากันอยู่ จากนามบัตรระบุชื่อสีดา คุณสีดาก็ไปขอสัมภาษณ์เอง ดิฉันขอแล้ว คุณอิดไม่ให้ความร่วมมือเลยค่ะ ฉันช่วยไม่ได้ งั้นขอสัมภาษณ์คุณนันทวดีต่อ ยินดีค่ะ คุณกับคุณอิดจะมีโครงการจะแต่งงานปีนี้ไหมคะ อุ๊ย เรื่องแต่งงานต้องใจเย็นๆค่ะ เราจะต้องดูใจกันอีกนาน อนาคตไม่แน่นอน แสดงว่าเจ้าบ่าวอาจไม่ใช่คุณอิด นันทวดีจงใจพูดเสียงดังเพื่อให้อิดได้ยิน จะเอาอะไรแน่ล่ะคะ ถึงวันแต่งงานพวกคุณก็รู้เอง คนเป็นเจ้าบ่าวต้องรักและตามใจนัน รักและตามใจ อิดได้ยินแน่ เขารัก แต่ไม่ตามใจ อิดมักจะยืนอยู่ด้วยหลักการและเหตุผล จึงทำให้ทั้งสองมักขัดแย้งเสมอ รุนแรงสุดเห็นจะเป็นจินนี่ นันทวดีไล่จินนี่ออกจากบ้าน ให้เวลาเจ็ดวัน อิดปฏิเสธ เขาต้องหาทางคุยกับนันทวดีเป็นเรื่องเป็นราวสักที ขณะที่หล่อนให้สัมภาษณ์ อภิชาติเดินออกมา หนุ่มนักเรียนนอกนามสกุลดัง สีดาสนใจเช่นกัน โดยเฉพาะตอนอภิชาติควงนันทวดีไปดูคอนเสิร์ต ในสายตาคนนอกจัดเป็นคู่ที่เหมาะสม ด้วยฐานะ ชื่อเสียง อภิชาติดังกว่าอิฐ อิฐเป็นลูกชาวบ้านธรรมดา มีชื่อตามท้ายนันทวดี ในฐานะคนรัก แต่อิฐมาดังสุดๆ ขึ้นหน้าหนึ่งตอนเป็นฮีโร่ ช่วยตัวประกันโรงพยาบาล เลยกลายเป็นขวัญใจสาวๆ ยิ่งไม่เปิดเผยตัว ไม่ให้สัมภาษณ์ ก็ยิ่งเนื้อหอม อยากเป็นที่รู้จัก เนื้อแท้ของอิฐเขาไม่ชอบจริงๆ ไม่อยากดัง เขาทำงานของเขา ขอใช้ชีวิตปกติ ที่ไม่ปกติก็คือ ยามดวงตก อะไรก็ไม่ราบรื่น อย่างที่ผ่านมาเดือนที่แล้ว ไหนจะทะเลาะกับแฟน เงินหาย และถูกเพื่อนในบริษัทขโมยแผนงานไปหน้าตาเฉย เขามึนจนพบหญิงชราข้างกองขยะ และได้ตะเกียงแก้ว ทุกวันนี้เขายังคิดว่าฝันไป จินนี่ สาวน้อยมหัศจรรย์ที่บอกว่าต้องเป็นแม่มด หล่อนมีคาถา เวทมนต์ ถ้าเป็นคนอื่นคงฉวยประโยชน์จากหล่อนสารพัด แต่ต้องไม่ใช่เขา หรือว่าเพราะเขาไม่ฉวยโอกาสความพิเศษของหล่อน หญิงชราข้างกองขยะจึงจงใจมอบจินนี่แก่เขา เขาต้องการให้หล่อนเป็นคนธรรมดา เขาไม่ควรฉวยโอกาส แต่กรณีในโรงพยาบาล โจรประสาทจับคนเป็นตัวประกัน จินนี่ช่วยเป็นกรณีสมควร เพราะเป็นการช่วยชีวิตคน ช่วยชีวิตคนบริสุทธิ์ให้ปลอดภัย ข้อนี้จินนี่ทำดี ทว่า อยู่ๆในเวทมนต์ เพื่อความสะดวกสบายในชีวิต อิดคัดค้าน ไม่ยอมแน่ๆ สีดาหันมาสนใจอภิชาติ คุณอภิชาติ ถ่ายรูปคู่คุณนันทวดีหน่อยได้ไหมคะ ยินดีครับ อภิชาติยิ้มกว้าง ต้องการให้ภาพเขากับนันทวดี เผยแพร่ออกไปมากๆ กว้างๆ เขาต้องคู่กับนันทวดี เขี่ยอิฐให้กระเด็น ความมั่งคั่งของนันทวดีจะกอบกู้ฐานะทางบ้านเขาให้กลับมาเหมือนเดิม ก่อนจะล้มละลาย คุณสุวิทย์ท่านมีลูกสาวคนเดียว ทรัพย์สิน บริษัท บ้าน ที่ดิน ระดับมหาเศรษฐี ทุกอย่างตกเป็นของนันทวดี คนเป็นเขยสบายหลายชาติ อภิชาติเป็นฝ่ายขยับไปใกล้นันทวดี ฝ่ายหญิงก็เต็มใจถ่ายเพื่อหวังประชดอิด อิดเห็นหล่อนสนิทกับอภิชาติ จะหึงหวงไหม หล่อนยิ้มหวาน สีดาถามอภิชาติ คุณอภิชาติเพิ่งกลับจากนอก เป็นหนุ่มนักเรียนนอกเนื้อหอม ทำไมเลือกมาทำงานบริษัทนี้ล่ะคะ เท่าที่ทราบยังมีบริษัทอีกมากมาย อยากได้ตัวคุณอภิชาติไปร่วมงานด้วย ครอบครัวผมสนิทกับคุณอาสุวิทย์ คุณแม่ผมเป็นเพื่อนท่าน คุณแม่ต้องการให้ผมช่วยคุณอา คุณอภิชาติไม่คิดจะเปิดบริษัทเองหรือคะ เอาเงินที่ไหนล่ะ บ้านเขาจะล้มละลายแล้ว เขายิ้มกว้าง ผมขอเป็นมือปืนรับจ้างดีกว่าครับ เคยเห็นตัวอย่างจากคุณพ่อ เกรงบริษัทจะไปไม่รอด สู้ทุ่มเททำงานรับจ้างเขา ช่วยงานคุณอากับคุณนัน พูดถึงคุณนัน เขามองหล่อนด้วยแววตาอบอุ่น นันทวดีรู้สึกภูมิใจ อภิชาติกล่าวต่อ ผมจะทำงานที่นี่จนกว่าคุณนันจะไล่ออก นันทวดีหัวเราะเบาๆ ไม่ไล่หรอกค่ะ สุดาถามต่ออีกสองสามประโยค ก็ลากลับ ยอมแพ้ความใจแข็งของอิด นันทวดีบ่นกับอภิชาติ คุณสุดาจะมาขอสัมภาษณ์คุณอิดเรื่องนางเด็กหน้าฝรั่งนั่น แต่คุณอิดไม่ยอมให้พบ ไม่รู้มีอะไรหนักหนา เก็บตัวเก็บปากเก็บคำ น่าเบื่อ อภิชาติพยักหน้า เด็กสาวหน้าฝรั่งที่คุณอิดควงไปออกงานชมคอนเสิร์ต อภิชาติเน้น คนนั้นสวยมากนะครับ หล่อนกำมือแน่น สะสวยเพราะหน้าตาออกฝรั่ง แต่แปลก สวยตายล่ะ นันทวดีอิจฉา ดูคุณอิดสนใจมาก ทนุถนอมเธอ อภิชาติร้ายลึก พูดให้หล่อนร้อนใจ แต่ต้องมีวิธีการพูดไม่เจาะจงเกินไป แต่พูดเสมือนออกความเห็น ก็เป็นน้องสาวนี่ หล่อนแก้ตัวแทนอิด ไม่มีใครเชื่อหรอกครับ น้องสาว คุณอิดมีน้องสาวแท้ๆอยู่ทั้งคน ถ้าจะควงน้องก็ควรจะควงคุณดารุณี แต่คุณจินนี่ เธอไม่ใช่คนไทยแน่ๆ แค่เด็กจากกองขยะ นันทวดีแสยะปาก ถ้าเก็บจากข้างกองขยะง่ายๆ ผมก็อยากเก็บ อภิชาติพูดยิ้มยิ้ม ทำเป็นตลก อิดจะเอาไปคืนแล้ว นันทวดีมั่นใจ เขาต้องเลือกหล่อน ไม่ใช่นางจินนี่ คุณตามไปเก็บทีหลังก็แล้วกันค่ะ สาวสวยขนาดจินนี่ ใครจะคืนลงครับ อ๋อ อิดต้องคืนแน่ๆ เขาหัวเราะ ผมว่ามันเหมือนนิทานหลอกเด็ก คุณอิดแต่งนิยายไม่เก่งเลย ไม่ค่อยแนบเนียน หรือเขามีอะไรปิดบังนัน ผมกลัว พูดแล้วหยุดเว้น อะไรคะ ผมไม่ควรพูด พูดเถอะค่ะ นันอยากรู้ความคิดของคุณ เราเป็นเพื่อนกันนะคะ แค่เพื่อน ไม่ เขาต้องการเป็นคนพิเศษเหนือกว่าอิด เหนือกว่าผู้ชายทุกคน ครอบครองกายและใจของนันทวดี เท่ากับครอบครองบริษัทนี้ ผมกลัวว่าคุณอิดจะจับปลาสองมือ นันทวดีหน้าเสีย อย่าเอานันไปเปรียบเทียบกับนางเด็กข้างกองขยะ น่าเบื่อ อิดต้องไล่มันไป นั่นสิครับ ถ้าเขาไม่จับปลาสองมือ เขาต้องเลือกคุณคนเดียว หวังว่าคุณอิดคงไม่เห็นกงจักรเป็นดอกบัว เลิกงานแล้ว อิดชวนนันทวดี ไปทานข้าวกันไหมครับ หล่อนเลิกคิ้ว วันนี้มีอะไรพิเศษคะ ถึงชวนนันทานข้าว ผมอยากคุยกับคุณ เห็นไหม ต้องมีอะไรพิเศษถึงจะทาน เพราะคุณเป็นคนประหยัด ทานข้าวแต่ละมื้อต้องคิดแล้วคิดอีก ผมจะคุยเรื่องจินนี่ หญิงสาวคอตั้งตรงทันที ทนไม่ได้ ถ้าเขาเห็นสาวอื่นเหนือกว่าหล่อน ต้องคุยอีกหรือคะ ครับ นันให้เวลาคุณเจ็ดวันแล้วก็จบ ไปทานข้าวกับผมเถอะ เออ ก็ได้ค่ะ ทำเป็นครุ่นคิดครู่หนึ่ง ก่อนตอบตกลง หล่อนต้องวางมาดบ้าง คืนนั้น อิดพานันทวดีไปทานอาหารบุฟเฟ่ที่โรงแรมชื่อดัง ทานกับนันทวดีจะเป็นร้านธรรมดาไม่ได้ ชายหนุ่มยอมเสียเงินเป็นพันเพื่อคนรัก บ่อยนักก็ไม่ไหว อิดรู้ฐานะและต้องประมาณตนในการจ่ายเงิน เขาเกลียดการเป็นหนี้สิน แต่ก็หนีไม่พ้น ต้องผ่อนบ้าน ผ่อนรถ น้องชายเขาเป็นโรคหัวใจ ต้องใช้เงินในการรักษา ค่ายาที่ทานทุกวัน ยารักษาโรคหัวใจแพงมาก ยังต้องแบ่งส่วนหนึ่งเป็นเงินเก็บ เผื่อฉุกเฉิน กับคนรัก เขารู้หน้าที่ ทานอาหาร คุยบ้าง ฟังเพลง เขาต้องเป็นผู้ชำระเงิน นันทวดีตักสลัดจานหนึ่งทานกับซุป อิดทานปลาดิบ ข้าวปั้น มาทานข้าวด้วยกัน ในความรู้สึกของหญิงสาวจะวิเศษมาก ถ้าไม่มีจินนี่เป็นเงื่อนไข หล่อนถาม คุณจะพาจินนี่ไปส่งคืนที่เก่าวันไหนคะ ยอมใช้คำว่าที่เก่า แทนกองขยะ เพราะเห็นว่าเขาอุตส่าห์เอาใจหล่อน พามาทานอาหารอร่อย ในบรรยากาศที่หล่อนพอใจ ผมจะคุยกับคุณก่อน นันขี้เกียจพูดถึงเด็กคนนั้น ขอรวบรัด เอาแบบสั้นๆ จบ ให้ผมชี้แจง แค่คุณส่งเธอกลับไป นันก็จะเลิกพูด ขี้เกียจพูดถึงคนที่ไม่อยากเอ่ยถึง ผมจะไม่ส่งจินนี่กลับ มือที่ตักซุปชะงักทันที หล่อนวางช้อน ยกผ้าเช็ดปากเบาๆ เงยหน้าสบตากับคนรัก คุณพูดอะไรนะ ผม หวังว่านันจะฟังผิด คุณฟังถูกต้อง ผมไม่ส่งจินนี่กลับ เธอไม่ได้ทำอะไรผิด และเธอเป็นน้องของผม คุณพูดอีกครั้งสิคะ นันทวดีสูดลมหายใจลึก นันให้โอกาสคุณ ทำไมคุณไม่ชอบจินนี่ ผู้หญิงสาวสวยอยู่บ้านคุณ คุณเป็นคนรักของนัน จะให้นันชอบได้อย่างไร คุณไม่ไว้ใจผม ค่ะ แววตาดุดัน จินนี่สาวสวยก็จริง แต่คุณต้องไว้ใจผม เชื่อใจผม เช่นเดียวกับที่ผมไว้ใจคุณ หล่อนแค่นหัวเราะ เอาอะไรมาเป็นหลักประกันการไว้ใจ ใจ ใจอย่างเดียว นันไม่ไว้ใจ ผมยังไว้ใจคุณเลย คุณไปเที่ยวกับคุณชาติ ทานข้าวกับคุณชาติ ผมไม่ว่าอะไร เพราะผมเชื่อใจคุณ คุณหึงหวงเป็นด้วยหรือ ผมไม่หึงหวงสักนิด ผมรู้จักแยกแยะ ใครเป็นใคร สัมพันธ์กันแค่ไหน แต่นันไม่แยก แยกไม่เป็น นันไม่ชอบจินนี่ ไม่อยากเห็นหน้า คุณต้องให้เกียรติผมบ้าง นันไม่ชอบ จินนี่เป็นคนในครอบครัวผม ครอบครัวคุณจะมีผู้หญิงอื่นไม่ได้ หล่อนยื่นคำขาด และเป็นคำสั่ง คำสั่ง สั่งจนชิน และเชื่อว่าเขาจะต้องปฏิบัติตาม คุณนัน จินนี่ไม่เกี่ยวข้องกับคุณเลย ต่างคนต่างอยู่ ไม่ต่างคนต่างอยู่ หลังแต่งงาน คุณไปอยู่กับนันที่บ้านนัน เพื่อความสบายใจ อย่ามีผู้หญิงคนอื่นมาทำให้นันขุ่นเคือง มิฉะนั้น นันไม่รับประกัน อนาคต อิดถอนใจยาว คุณขาดเหตุผล นันให้เวลาคุณเจ็ดวันก็เจ็ดวัน หล่อนสรุป คุณจัดการก็แล้วกัน ผมไม่ อย่าเพิ่งพูด หล่อนโบกมือ คุณยังมีเวลา อย่าว่าแต่เจ็ดวันเลย สิบวัน ผมก็ทำไม่ได้ หล่อนตวัดดวงตาขุ่นมองเขา ทานข้าว เลิกพูดเรื่องนางจินนี่ เกลียดมาก จินนี่ จินนี่ เรียก นาง เต็มหน้า แสดงถึงความเกลียดชังสุดๆ อิดไม่พูดแล้ว เพราะเปล่าประโยชน์ จบบทที่สิบแปด